มาแล้วมาแล้วหมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะมาเที่ยวที่นี่เหลือเกินที่นี่ก็คือบ้านของจิม ทอมป์สันนะคะเขาเป็นอดีต CIA หรือว่าเป็นสายลับนะคะมาจากอเมริกาคุณจิม ทอมป์สันเขาก็จะมีบ้านที่เมืองไทยค่ะแล้วก็รักความเป็นไทยมากมายค่ะก็ได้ยินชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของเขามีโรงงานผลิตผ้าไหมพัฒนาคุณภาพแล้วก็ลวดลายต่างๆให้ดู international มากขึ้นค่ะเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติเนี่ยมากขึ้นค่ะ
ที่เรือนไทยหลังนี้ชั้นบนมี DOSS Bar Office of Strategic Service สัมผัสบรรยากาศจิบชายามบ่ายสุดหรูที่ DOSS อันเงียบสงบ
แล้วนอกจากนั้นเรื่องราวอาหารของร้าน
Jim Thompson A Thai Restaurant
เป็นอาหารไทยแต่ยังผสมผสานความอินเตอร์หรือ modern ให้เหมาะกับยุคสมัยใหม่มากขึ้นค่ะที่นี่เขาเก็บรายละเอียดเรียกว่าเกือบทุกตารางนิ้วอย่างบนเพดานเนี่ยชอบมากการใช้สีการใช้ลวดลายต่างๆที่ mix and match เนี่ยลงตัวมากๆค่ะ ข้าวแช่ของที่ร้านจิม ทอมป์สันนะเป็นข้าวแช่ที่ดีแล้วก็งานประณีตมากๆค่ะรสชาติของที่นี่เขาเค็มนำหวานตามจะมีเครื่องหวานก็โดยเฉพาะแค่เป็นไชโป๊ผัดหวานแล้วก็ปลายี่สนผัดหวานเท่านั้นค่ะในส่วนอื่นเนี่ยรสชาติเบาๆนุ่มละมุนละเมียดละไมเรียกว่าเป็นรสชาติผู้ดีแท้ๆเลยค่ะว่าไส้พริกหยวกยัดไส้แล้วก็พันด้วยรุมไข่ไส้เนี่ยรสชาติกำลังดีไม่ได้จัดจ้านมากหรือว่าไม่ได้เผ็ดเพราะว่าเขาเอาเม็ดพริกออกลูกกะปิเนี่ยเค็มนำหวานตามเล็กๆ
ชุดข้าวแช่ยังมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ
ข้าวแช่แบบที่กลับบ้านเนี่ยน่ารักมากๆค่ะเพราะว่าเขาใส่ปิ่นโตนะคะแยกเป็นชั้นๆที่สำคัญก็คือมีสัญลักษณ์ของจิม ทอมป์สันโดยที่เขาผูกผ้าไหมบริเวณด้ามจับของปิ่นโตค่ะต้องบอกว่าเฉพาะผ้าตัวนี้นะคะราคา 1,700 ค่ะน่ารักมากๆเลยเรียกว่าถือเป็นเซตที่เอาไปฝากใครแล้วเนี่ยประทับใจผู้รับแน่ๆค่ะ
นอกจากข้าวแช่แล้วยังมีกุ้งเผาโรตีซอสแกงคั่ว
กุ้งแม่น้ำเนี่ยเนื้อเด้งมากๆค่ะไซส์กุ้งเนี่ยตัวโตย่างมากำลังดีความจุยซี่หรือว่าความชุ่มฉ่ำในเนื้อเนี่ยยังเต็มปากเต็มคำค่ะต้มแซ่บเป็ดนะคะอร่อยมากเลยคือในความหอมของสมุนไพรต่างๆข้าวคั่วค่ะนี่พูดแล้วน้ำลายยังสออยู่เลยนะชอบมากที่ว่าเขาใช้เห็ดฟางไซส์เล็กๆมีความกรุบกรุบเห็ดแบบนี้ฝรั่งไม่เคยเห็น
เมี่ยงคำหมูดำกรอบไอเบริโก ลาบเนื้อ และของหวานเป็นพวงมาลัย
มีเยลลี่ด้วยตรงกลาง เชอร์เบตฝรั่ง มีสับปะรด burn ไฟ เป็นมะยงชิดเชอร์เบต มันมีรสชาติผลไม้ที่มันแตกต่างกัน อร่อยแบบ Amazing ดอกกระเจี๊ยบเชื่อม เค็มๆอ่ะ ดีอ่ะ อร่อยดี
เมนูนี้ชื่อ Must Try Wafer
รสชาติแบบเป็นขนมหม้อแกงเลยค่ะ อย่าลืมตามมาดามมาอร่อยนะคะ ที่ร้านจิมทอมสันค่ะ อยู่ ซ.เกษมสันต์ 2 นะคะ